พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ เดินทางไปตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเร่งรัดกระบวนการทำงานแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มุ่งสู่ความสงบเรียบร้อยและสันติสุขอย่างยั่งยืน ที่ห้องประชุมมณฑลทหารบกที่ 46 ค่ายอิงคยุทธบริหารโดยมีพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 รองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการด้านความมั่นคงในพื้นที่และผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีเข้าร่วมหารือมีการชี้แจงผลการปฏิบัติงานที่สำคัญตามแผนเสริมสร้างสันติสุขจาก3อำเภอตัวอย่างทั้งศูนย์ปฏิบัติการอำเภอกาบังกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาศูนย์ปฏิบัติการอำเภอโคกโพกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปัตตานีและศูนย์ปฏิบัติการอำเภอระแงะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนราธิวาสเพื่อกระตุ้นกระบวนการขับเคลื่อนให้ฝ่ายปกครองระดับจังหวัดและอำเภอเร่งสร้างความพร้อมในการเข้ามารับผิดชอบงานรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ทันตามแผนที่กำหนดไว้ในปี 2570 ด้วยการสร้างความเข้มแข็งของกลไกด้านต่างๆพลเอกณัฐพลเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ตั้งใจที่จะมารับทราบข้อมูลต่างๆด้วยตนเองโดยตรงที่ครอบคลุมในทุกมิติทั้งด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมอย่างรอบด้าน เพื่อประเมินความพร้อมสำหรับการส่งมอบความรับผิดชอบให้กับกระทรวงมหาดไทย โดยมีตัวชี้วัดสำคัญคือความปลอดภัยซึ่งทุกอำเภอในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องปลอดภัยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้จึงจะสามารถส่งมอบพื้นที่ได้โดยจะมีการประเมินความพร้อมอย่างต่อเนื่องควบคู่กับการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นระหว่างกระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทย
แต่จริงๆแล้วในสิ่งที่วันนี้ที่ได้ฝากเพิ่มเติมไปก็คืออยากให้ ทุกคนในพื้นที่นะร่วมรับผิดชอบในเรื่องความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับคือตั้งแต่ฝ่ายปกครองลงไปถึงกำนันตั้งแต่ผู้ว่าในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งแม้กระทั่ง คนในพื้นที่เองนะก็ต้องช่วยกันร่วมกันรับผิดชอบเพราะว่าทางฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะทหารเนี่ยเราก็จะต้อง ในอนาคตนะครับก็ต้องส่งมอบพื้นที่แต่อย่างไรก็ตามนะเราจะไม่ทอดทิ้งนะครับคือถ้าตราบใดที่ยังไม่มีความปลอดภัยยังไม่มั่นใจเนี่ยก็ยังดูแลพื้นที่ต่อไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเมินแล้วว่าใน37อำเภอเนี่ยมีความปลอดภัยด้วยตัวเองหรือปลอดภัย ในขีดความสามารถที่ควบคุมได้เนี่ยก็เราจะส่งมอบพื้นที่ให้กับกระทรวงมหาดไทยต่อไปนะครับ
ทั้งนี้รัฐบาลจะดำเนินการทุกมาตรการเพื่อให้เกิดความเข้าใจความปลอดภัยและสันติสุขอย่างถาวรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยคำนึงถึงความมั่นคงของชาติควบคู่ไปกับสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีของประชาชนทุกคน